เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นายศุภกิจ บุญศิริ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม นำทีมสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ร่วมกิจกรรมจิตอาสา อุตสาหกรรมรวมใจ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช และวันปิยมหาราช โดยมีดร.ณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสา ณ วัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนารามราชวรวิหาร พร้อมด้วยผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมกว่า 300 คน ร่วมกันถวายสังฆทาน ซ่อมแซมระบบไฟฟ้า และทำความสะอาดบริเวณวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ภายใต้คำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา